คุณผู้ชมคะสำหรับนักข่าวพลเมืองปัญหาเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ ก็ทำให้ผู้หญิงที่ทำงานเพื่อยุติความรุนแรง หรือว่าผู้หญิงภาคประชาสังคม ตกเป็นเหยื่อของการใช้คำพูดสร้างความเกลียดชัง หรือว่า Hate Speech แล้วเครือข่ายผู้หญิงเพื่อประชาสังคมสันติภาพชายแดนใต้ ได้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะเรียนรู้ร่วมกันและหาทางรับมือกับ Hate Speech ผ่านระบบออนไลน์ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
ผู้หญิงภาคประชาสังคมในจังหวัดชายแดนภาคใต้กลุ่มนี้ได้ช่วยกันเขียนข้อความรณรงค์ต่อต้าน Hate Speech ในระหว่างการเข้าร่วมกิจกรรมอบรมที่ช่วยฝึกทักษะให้ผู้หญิงรู้เท่าทันสื่อออนไลน์และรู้จักรับมือกับ Hate Speech ทางสื่อออนไลน์ ซึ่ง Civic Women และองค์กรภาคีร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นที่จังหวัดยะลา Hate Speech ทางสื่อออนไลน์เป็นข้อความรวมทั้งภาพที่มุ่งสร้างความเกลียดชังต่อผู้ที่ถูกโจมตี คนกลุ่มน้อยในสังคม กลุ่มคนที่มีอัตลักษณ์เฉพาะ รวมทั้งในระยะหลัง นักกิจกรรมทางสังคม ตลอดจนคนที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมือง มักกลายเป็นเหยื่อ ถูกโจมตีด้วย Hate Speech ทางสื่อออนไลน์มากขึ้น
เหตุการณ์ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่มีมาต่อเนื่องมาระยะเวลาหลายปีนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้สังคมเนี่ยเกิด hate speech สูงกว่าที่อื่นนะคะจากประโยคนะคะที่เคยได้ยินนะคะในในโลกออนไลน์นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำที่เขาใช้เรียกกันว่าโจรใต้หรือแม้จะเป็นคำว่ามุสลิมหัวรุนแรงทั้งที่จริงเนี่ยเหตุการณ์บางทีก็เราก็ไม่ทราบว่ากลุ่มไหนที่เป็นคนทำ
มองว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา มันยังมีมันยังมีประเด็นเรื่องผู้หญิงนักปกป้องสิทธิ์ ที่ถูก hate speech ในฐานะที่ตัวเองก็ทำงานเรื่องสิทธิ เราควรที่จะ รณรงค์และก็ ต่อต้าน hate speech เหล่านี้ด้วยการไม่ไปกดไลค์หรือว่าไม่ไปกดแชร์ในสิ่งที่เรามองว่ามันเป็นความรุนแรง
ไม่ว่าในออนไลน์มันจะมีเรื่องของการ free speech แต่เราก็จะต้องระวังในเรื่องของ hate speech เพราะว่าการ hate speech ที่ว่าเนี่ยมันทำลายชีวิตคนคนหนึ่งได้เลย Stop hate speech that means stop violence นะคะ ถ้าหยุด hate speech ได้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่หยุดเรื่องของความรุนแรงได้เช่นกันค่ะ
มาตรการในการรับมือจริงจังยังไม่มี นอกเหนือไปจากมาตรการของพวกโซเชียลแพลตฟอร์มในการที่จะรับมือในเรื่องของการรายงานอะไรต่างๆ กฎหมายที่มีอยู่ก็ยังไม่ตรงกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง สังคมกำลังถกเถียงกันอยู่ว่าเราควรจะรับมือยังไง ณ เวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่สำคัญมากที่กลุ่มผู้หญิงที่ทำงานในเรื่องนี้ โดยเฉพาะที่ตัวเองอาจจะตกเป็นเหยื่อได้เนี่ยควรจะต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องนี้ เพื่อที่จะเตรียมตัวไม่ใช่แค่ตั้งรับในฐานะที่ตัวเองอาจตกเป็นเหยื่อได้ แต่ในฐานะที่ว่าคุณอาจจะช่วยขยายความคิดในเรื่องของการป้องกัน Hate Speech
ผลจากการอบรมครั้งนี้จะนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม การรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ และการรับมือกับ Hate Speech เพื่อให้ผู้หญิงภาคประชาสังคม กลุ่มต่างๆที่สนใจ ได้นำไปใช้เป็นเครื่องมือสร้างการเรียนรู้ และรณรงค์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปได้ นักข่าวพลเมือง Civic Women รายงาน